สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วสำหรับช่องเพชร ภักดี ชาแนล สำหรับเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือนนะครับเด้อ กำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อการสร้างคลิปครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ตลาดนัดสมเด็จนะครับเด้อ กับทุกวันอาทิตย์ครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกวันอาทิตย์เนาะพ่อใหญ่เนาะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าบ่พ่อ
เอาวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าบ่ครับผม ใครสนใจก็มาเด้อครับเด้อใครอยากเอากล้วยมาขายก็มาครับพี่น้องใครอยากเอาไปเลี้ยงก็มา สนใจ ก็มาต่อมาลองมาซื้อมาหาไปเลี้ยงได้พี่น้องบรรยากาศคึกคักครับหลังจากฝนตกแล้วเมื่อคืนนี้ มันควายหลายนะครับเด้องัวควายหลายครับมัน ครับ ก็ยังบ่ทันซื้อขายกันไปได้ครับพี่น้องก็ เบาบาง ทุกวันอาทิตย์นะครับตลาดนัดสมเด็จ บรรยากาศครึ้มจักหน่อยครับผม ฝนตกเละตุ่มเป๊ะครับพี่น้อง ทางขึ้นนะครับเด้อทางขึ้นก็ประมาณนี้ครับผม คนก็อยากซื้อทยอยมาเรื่อยๆครับผม ปูพ่อพ่อสวัสดีครับเปิดไร่นะครับปู
ครับ ครับครับอ่ะ
ปูดอน
หกสิบครับ
หกหมื่น
ครับ
ราคาห้องบ่พอ
ราคาห้อง
รอลองได้เนาะหกหมื่นนะครับเด้อความสูงประมาณร้อย
สามสิบหก
ร้อยสามสิบหกนะครับ ร้อยสามสิบหกตัวปูสำหรับเกษตรกร อยากได้พอพันธุ์กล้วยปูนะครับเนาะกล้วยปูดอน
ครับ ครับครับ
กล้วยปูดอนมีบ่บ่พอ
บ่บ่มีเบอร์เลย
ปูอยู่ไสครับบ้าน
มันอยู่บ้านนาด
บ้านนาดกาฬสินธุ์
เบอร์เจ้าเออเบอร์เจ้าให้ได้ เจ้าหา เป็นจังได๋สิให้เขียนได้ มีอยู่แล้วยังใหญ่ <laughs> เจ้าเจ้า
บ่เป็นหยังครับผมยาวๆใหญ่ๆหนา
นะ
ยาวเด้อครับเด้อ
ครับครับ
ความสูงประมาณร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบหก
ร้อยสามสิบหกครับเบื้องหน้าเบื้องตาหนาดีเนาะ ครับ
ยกขาว
ยกขาวพ่อพันธุ์ยกขาวครับอยู่บ้านนาดเด้อพ่อเด้อ
ลูก ลูกยกขาว
ลูกยกขาว หลังเปเล็ดเปดปานแผ่นเปกครับผมพ่อตัน ตูรู พ่อหนาก็ตันหัวหนาเนาะเขาใหญ่ครับผม ครับเล็บแข้งเล็บขาประกัน
สวย
สวย เผาใหญ่ครับ เผาใหญ่ๆเด้อครับเด้อ
ครับ
ครับ เอฟ ซี อยากได้พอพันธุ์
ครับ
ครับ ไปถามพ่อได้บ้านนาด
ครับ
แต่
บรรณาดพญาต้องพูดบรรณาด
พ่อจะทองคุณบ้านนาดนะครับเด้อ
ครับ
เบอร์โทรจะนำครับผม
เยี่ยมใหญ่มี
ออกมาจากโคมครับพ่อ
ฮะ
มาจากโคมมัน
เอามามาเท่านี้แหละมาตัวเดียว
ครับผมมันไปมันมันเนาะ
ครับ
ตรงนี้ครับผมขอบคุณมากครับพ่อ
ครับผม
สัมผัส สวัสดีครับพ่อจักบาทครับนี่
หกห้าสิบเจ็ดแม่ลูก
ห้าหมื่นเจ็ดแม่ลูกลูกแม่ป่ะครับ
ลูกภูลูกภู
ลูกปูลูกปู ความสูงหลายประเด็นเนาะพ่อ
โอ้ยร้อยสามสิบกว่า
ร้อยสามสิบ
หก
ร้อยสามสิบหก ลูกผู้ พ่อบ้านบ้านป่ะครับ
ว่ามันบ้าน
พ่อบ้านบ้านสีเหล่าดีเด้อครับผมสำหรับผู้สนใจราคาจับต้องได้
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับพ่อบางทีขอราคาใหม่ครับ
ราคาอันไหน
ราคา ขอราคาใหม่หกหมื่นจิ
ห้าสิบเจ็ด
โอ้ห้าสิบเจ็ด
ครับ
ห้าสิบเจ็ดทองอ้างดีนะครับเด้อ
ต้องอ้างดี
กับเบอร์โทรครับพ่อ
ศูนย์ แปดเก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่ง
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าพ่ออาจนะครับเด้อนนเที่ยงครับนามน
ครับ ครับ
กับเบื้องหน้าเบื้องตา ได้ลูกเท่าไหร่ครับผมโตเลย
ลูกสองโต
ลูกสองโตในท้องว่างป่ะครับผม
ในท้องว่าง
ท้องว่างเนาะ
ครับ
ร้อยสามสิบหกเบื้องหน้าเบื้องตาเบื้องลูกนะครับเด้อ โทษเด้อพี่น้องเด้อเกษตรกรห้าหมื่นเจ็ด ประกันตำนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
แข้งขาดี
รอด้วยกัน
เบื้องท้ายเขาเด้อครับเด้อ
แม่รอน หกสิบห้า
ดอนนี่หกสิบห้าเด้อครับเด้อพ่ออาจเด้อครับเด้อโทษเด้อพี่น้องเด้อ กับกิ่งกลางสอบถามได้ราคาห้องเนาะพ่อเนาะ ราคาลดได้ต่อรองได้ หก หกสิบห้าความสูงอะไรเป็นไดนี่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบวกเด้อครับเด้อตัวเมียเพศเมียบ่ครับพ่อ
แบบนี้
เพศเมียนะครับเบิ่งหางเด้อครับเด้อ หางก็ประมาณนี้ครับกลัวดีนะครับเด้อถ่ายเบิ่งบรรทายเขาครับผม หกหมื่นห้าราคาเปิดราคาห้องเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ต่อรองได้นะครับเด้อ ครับทองอ้างดีร้อยสามสิบบวกครับผม สถานะตอนนี้ว่านบ่ครับผมว่างผสม
แมน
ว่างเนาะครับเนาะ ได้จักปีเนาะนี่เนาะ
เฮ้ยสองปีกว่าเลยละ
สองปีกว่ารอบรอสมเนาะ
เอาสูง
รอสมรอสมครับผม
คนอีกนั่น รถหุ่น
อีกคมอีกคมหนึ่งหมด
นั่นคนหนึ่งนั่นตัวหนึ่ง
ครับเบิ่งส้มส้มโตต่อไปแล้วครับเด้อแม่ลูกลูกแม่ด้วยกัน
ลูกกูคือกัน
แม่ลูกลูกผู้เปิดแล้วนะครับพ่อ
เปิดเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นความสูง
ต้นสูงร้อยสามสิบหก
ร้อยสามสิบหก ครับเบิ่งไทยเขาเด้อครับเด้อเบิ่งมันไทยครับผม แข้งแข้งขา เบิ่งท้องเด้อครับเด้อ หน้าตาครับผมเบิ้งหน้าเบิ้งตาครับผม เขาอุ้มบาด โหโหเนาะเนาะไง จับได้บายได้เนาะ ครับผม เลี้ยงง่ายจับได้บายได้เด้อครับเด้อ ลูกปูครับผมลูก ลูกประมาณ สองเดือนกว่า เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
ห้องเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นราคาห้องนะครับเด้อ
อ่าต่อได้
พออาจนนเทียงพออาจน้ำมนต์ครับต่อรองได้ครับผมมี สองคมกับตัวหนึ่ง ครับสนใจจริงกังสอบถามได้ครับเกษตรกร เอฟ ซี ราคานี่ต่อรองได้ครับสนใจ โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแม่นางอีก
แม่นั่ง
ไทยให้ผู้นั้นนั่น
ครับขอบคุณมากๆนะครับพ่อนะ มันมันครับพ่อ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ แม่นั่งเนี่ยเท่าไหร่ผม
ห้องแสนเจ็ดครับ
แสนเจ็ดลูก
ลูกบักสร้างอุดรครับ
โอ้ลูกสั่งอุดรแสนเจ็ดนะครับเด้อ
แข้งขาต้นโตดีครับต้นโตอ้างดี
ครับเบิ้ง เบิ้งแข้งเบิ้งขานะครับเด้อเบิ้งหน้าเบิ้งตา ตาแต้มแจ่มจ้ำของข้อขาวเนาะ ครับ
แข้งขาดีครับต้นโต
ชัดเจนแข้งขาดีการย่างการยืนสง่าครับผมเขาท่า
อ้างไง
อ่างใหญ่ มีขวัญดีพร้อมถ่ายเมืองไทยนะครับเด้อ เมืองไทยนะครับเด้อหางขั่วนมสีเต่าแม่สาวความสูง
ปีห้าเดือนครับ อายุปีห้าเดือน
ปีห้าเดือนความสูงครับผม
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้า โอ้ลูก สร้างอุดรนะครับเด้อแสน
แสนเจ็ดครับ
แสนเจ็ดนะครับผมมีเบอร์บอกครับพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์
แปดหกห้าแปดครับ
แปดหกห้าแปด
อยู่สมเด็จครับ
อยู่สมเด็จนะครับเนาะ อุ้ยขาขาวบกเผาใหญ่เด้อครับเด้อ ปาก คาบแก้ว หน้าตาดีครับผม การยืนสง่าผ่าเผย สีเหล้าสีทองเนาะ สีดอกเหล้าสีทองหุ้ยหู้เนาะเชื่อง
ครับผมหู้ครับ
จับได้ไปได้ แม่สาวครับสองปี
ยังไม่ถึงครับปีห้าเดือนครับปีห้าเดือน
ปีห้าเดือนครับเนาะ
คนนมยังไม่ล้นหมดอยู่ครับ
โอ้ ปีห้าเดือนครับสูงสูงใหญ่ๆ ความสูงร้อย
สามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าครับผม เบิ่งคนรถพี่น้อง ครับงามๆนะครับเด้อ งามภาพเผย อ่างดีๆใหญ่ๆเล็บแคมเล็บขาประกันตำนี้ทุกอย่างนะครับเนาะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับผมมันๆครับโอเคครับผม สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อันเจ้าว่าตัวนี้
เปิดไลน์เลยครับพ่อ
เปิดไว้แปดสิบเจ็ด
แปดหมื่นเจ็ดพันนะครับราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
ราคาห้องราคาต่อรองได้ลูกแม่แม่ลูกครับ
นี่ล่ะลูกแม่เนี่ย
ลูกมีสายเลือดป่ะครับ
สายเลือดบักใหญ่ขอนแก่นนี่
นี่ขอนแก่น
นี่อยู่ในท้องกับซ่องเก่าเครื่องโคกเครื่องต้มบ่ได้เครื่องเทียม
ในท้องก็
ใหญ่ขอนแก่นคือเก่า ใหญ่ขอนแก่นคือเก่า
คมโตเนาะ
ครับครับครับ
คมโต ครับแปดหมื่นเจ็ด
ใหญ่ไม่ขอน
ความสูงอะไรไม่ได้ครับผม
บ่ได้วัดได้บ่ได้วัดได้ประมาณสามสิบกว่าขึ้นอยู่ดอก
ร้อยสามสิบ ครับผม
สามสิบสามสามสิบนี่แหละ
ร้อยสามสิบ ครับทองอ่างอ่างใหญ่ๆนะครับเด้อครับมีเบอร์บ่ครับพ่อ
นี่อยู่
ครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ด
เก้าสองหกเจ็ด
เก้าสองหกเจ็ด
ครับพอประหยัดพอประหยัด
พ่อยังครับผม อยู่ ห้วยเฮา
อยู่เขื่อนลำปาวเขานี่ละห้วย
อยู่เขื่อนลำปาวครับผมเบิ่งลูกนะครับเด้อเบิ่งไทย เบิ่งไทยลูกครับผมหางเบิ่งหางเบิ่งไทยใหญ่ดีครับบันไทย แขนอันตัน
แม่ลูกใหญ่ขอนแก่นนี่เอา
ใหญ่ขอนแก่น ขาขาวบอกเผาใหญ่เนาะ
ครับครับ
โอ้หน้าตาครับผม หาทางดังคมข้อตันจูรูหลังเป คืออัตลักษณ์ควายไทยเลยครับ หลังปลาคอข้อปลาบู หูใบตองกุง
ไปต้องซาดจ้ะ
หูใบตองชาติ <laughs> มันจังคลองดิ
เออ ยิ่งประคอข้อประเข็งหีใบผู้หูใบต้องซาดคือว่ามันจังแมนนะ
โอ้นี่เออ
ถึกล่าครับเด้
ฝันฝันก็ดี
ทำหมดเท่านั้น
ฝัน
เออฝันประจับสูง
เขาเขาเขาเอิ้นกดจับหยังครับ
คนนี่บอกว่าคนก็คนจับไรคนธรรมดาเขาดอกนี่นี่คือแม่มันเห็นบ่คนจับไรว่ามันจับทึ่ง
กดจับไร
จับทึ่งกับบ่งามปานใด
คนคนไทยมีบ่
เออคน
คนไทยบ่มี
ได้คนนั้นบ่มีบ่มีบ่ไปหยังคนมัน
บ่มีโปเป็นหยังฮู้
แต่ว่าจะให้มันข้างรอนี่ให้มันข้างรอแซวนี่บ่ดีคน
ครับผมลักษณะเนาะ
อ่าคันควรข้าง
โอ้ศึกษานะ
คันควรข้างแถวนี่มันบ่มันนั่นรถเป็นนิสัยรถ
มันขี้ข้าน มันขี้ข้านบ่ครับ
บ่แล้วมันสิขาดแล้วมันสิเป็นกาเช็ดศพมันก็ใช้ยาก้แล้วเนาะ
โอ ศึกษานำพ่อใหญ่กันบัดนี้
เออ
อันคันจับอยู่นี่ดีบ่ครับอยู่สวง
บ่ไปหยังใต้ลงมาทางพี่บ่ไปหยังขวัญ
เขาเอิ้นอิหยังก็เหล้าแตกบ่
อ่าเราเราแตกเราแตกมันต้องอยู่ขวางมุม
ควัน ควันหาบเงินหาบทองมันอยู่ลักษณะจังไดครับ
หาบเงินหาบทองก็สิหาบมันก็อยู่นี่อยู่นี่ตัว
ครับ
หาบเงินหาบทอง
มันเกี่ยวมานี่บ่
มันมันตอนนั้นว่านั่นนี่แต่ที่จริงมันนี่มันสิอยู่ของขา
โอ้อันนี้หาบเงินหาบทอง
อ่าหาบเงินเราเราแตกในครั้งเดียวกันนี่
เหล้าแตกในครั้งนี้ก็ได้ ครับผมลักษณะกล้วยไทยเนาะ
แตก
คนจับทองยุดลังตัวกับยุพี่ก็มีเขาเอิ้นหยัง
อยู่คนบ่ไปหยังมันบ่เป็นฟ้าแบบเมี่ยง
ว่าผม
มันแฝแม่เมี่ยงอยู่เก็บแต่แบขาน่ะ
อยู่ตาอยู่หูที่เขาเอิ้นหยัง
เลย
กันมีอยู่ตาอยู่หน้าผากก็มีแม่นบ่ลังตัว
อยู่หน้าอยู่หน้าผาน่ะมันก็บานหัวแตกมันสิอยู่เพ่เลย
ครับ
นั่นอ้วน
อันทัดดอกไม้ก็มีบ่ลังตัว
ตัดดอกไม้นี่ก็มีคือกันมีคือกันบ่เป็นหยังดอกตัดดอกไม้เนี่ยมันเป็น
อยู่หู ถึก
เนี่ยมันเป็นมงคลดอกอ่ะ
แม่งบางคนเนาะครับเนาะ
เออคันแต่ว่าจะไปอยู่ลอกหัวลอกเขาลอกหูสิ
กระบาลหัวแตก
เออคันอยู่ลอกเขาลอกหูก็บ่แม่นเด้ให้มาอยู่แถวนี้บ่แม่น
ครับ อันนี้เขาเอิ้นหยังหมอท้องบอกหัวนี่
เอ้ยหัวหมอนห้อง
หมอท้องสีสีหยังครับผมนี่เขาเอิ้นสีสีเหล้า
เอ้ยอันนี้บ่
ครับผม
ก็สิสีเหล้าสีเหลืองไปจากตัวเนาะสีทองแม่นบ่ซั่นเนาะ
ครับได้ความรู้นำพ่อใหญ่ครับผมสีทองสีเหล้า ครับใหญ่ขอนแก่นนะครับเด้อ ขอบพระคุณมากๆครับพ่อครับผม
เออผู้ใดครับครับ
สวัสดีครับผมเตี้ยๆน้อยๆรับเลยครับ
สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าเด้อครับเด้อ ความสูงประมาณร้อยยี่สิบได้เนาะ ลูกแม่แม่ลูกบ่ครับ
แม่นครับ
ลูกแม่แม่ลูกเนาะ
แม่ก็ท้องแล้วครับ
ลูกแม่ท้องได้เดือน
ท้องจักเดือนเอ้ยแม่ท้องจักเดือน สองเดือนครับ
สองเดือน ก็คุ้มฟุงบ่ครับ พ่อบ้านๆ
พ่อ
พ่อใหญ่กาฬสินธุ์จ้ะ
ใหญ่กาฬสินธุ์ครับ
โอ้ใหญ่กาฬสินธุ์ครับเนาะ ก็มีสายเลือดนะครับเด้อได้สองเดือนกับปักเผาใหญ่แข้งขาดี ได้จักปีนะจักลูกแล้วครับผม ลูกเท่าไหร่
ควายลูกสามในท้อง
ลูกสามในท้องนะครับเด้ออ่างดีอ่างใหญ่ครับผม ลูก ลูกมีสายเลือดบ่ครับ
ลูกโคมธรรมชาติครับ
ตัวแม่ สามหมื่นห้านะครับตัวเมียตัวเมียนะครับ สีเหลืองห้อยครับงามดีครับผม ราคาจับต้องได้ครับสามหมื่นห้า สำหรับผู้ทุนหน่อยครับพี่น้อง สามหมื่นห้าราคาห้องเนาะ ครับผม ครับ สมราคาครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเบื้องท้ายครับผม แข้งเบื้องขานมสีเต้านะครับเด้อ นมสีเต้านะครับ มีเบอร์บ่ครับ
ศูนย์แปดศูนย์จ้ะ
ศูนย์แปดศูนย์
แปดแปดหนึ่ง
แปดแปดหนึ่ง
เจ็ดห้าสี่สองจ้ะ
เจ็ดห้าสี่สองกับน้องยังครับผม
น้องไอจ้ะ
น้องอายุค่อยเฮาอยู่ไสครับผม
ที่บ้านหนองปอจ้ะ
น้องปอนะครับเด้อจริงกังสอบถามกับ เอฟ ซี เกษตรกรครับพี่น้องสนใจราคาจับต้องได้ครับสามหมื่นห้า สองเดือนใหญ่กาฬสินธุ์นะครับเด้อทอง ครับม่านสองเดือนครับผม โอเคครับมันๆครับผมขอบคุณมากครับ
เจ็ดเก้าเก้าสองเก้านะ
ผมบ่เคยอันนี้จักเทื่อนะ
อยู่น้ำกัน
ครับผม
ขอเบอร์โทรไหมครับผม
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเก้าเก้าสองเก้าครับผม
ครับผมห้อย
หมายเช่นนะครับ
ห้อยเช่นคือเก่าเลยครับเด้ออยู่น้ำกัน ครับผม สีเหล้าสีเหลืองหุ้ยครับผม ขาดีนะครับเด้อประกันตำหนิทุกอย่างเนาะ ครับ การยืนก็ สง่าเข้าท่านะครับผมเนาะเข้าท่าเข้าท่าครับผม ปาก ขับแก้วด้วยปากขับแก้ว
ครับผมครับเจ้า
กินยาดีเนาะมันๆนี่เพิ่นว่ากินยาดี
ครับคนละนี่ข้างมันข้างมันเนี่ย
<laughs> ได้ไหมวะ
เขาว่าจั่งใด
ครับผม
อันนี้เขาว่ามัน ทับเจ้า
ปากคาบแก้วครับขาวๆนี่ครับปากคาบแก้ว
มันเป็นหยังบ่
ปากคาบแก้วลักษณะอัตลักษณ์กล้วยไทยนะครับผม
ลักษณะอัตลักษณ์ อัตลักษณ์ไทยครับผม
ปากคาบแก้วตาแต้มแก้ม
โอ้มันถือลักษณะ
ครับผม
จ้ำครับ
เปิดแล้วเนี่ยพ่อนี่ครับผม
ฮะเปิดไว้ห้าสิบละ
ห้าหมื่น
ครับ
ห้าหมื่น พ่อใดครับผม
พอบ่รู้จักนำเขาเว้ย
โอ้มัน ซื้อมาขายเนาะ
ครับ
ซื้อมาขายห้าหมื่นนะครับเด้อมีเบอร์บ่พ่อ
นี่
บอกข้าวใหญ่แข้งขาดีครับเง่าครับผม เบื้องหน้าเบื้องตา
พูดแล้วเบอร์อยู่นำเมีย
เบื้องท้ายเขาครับผม หางลามดีนะครับเด้อหางเลยเขา ครับหางเลยเขาครับผมบักเน่าตัดท้าย
หางเลยเขา ท้ายมะนาวตัด
โอ้ยโค่นหางเนาะ ครับผม โอ้จับได้ใบได้เนาะครับผม
ได้เลย
เชื่อง โอ้จับได้ใบได้ครับ หัว หน้าทางดังคมคือกันครับผม ห้าหมื่นห้าต่อรองได้นะครับพ่อเนาะ
อะไรอยู่
ขอบคุณมากครับผมเบอร์ยุทธน้ำเมีย สวัสดีครับ เปิดไลฟ์เลยครับผม
ได้บ่ล่ะได้กันไป แม่นี่ห้าหมื่นห้าแม่นั่นเจ็ดหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้านะครับอันนี้เจ็ดหมื่นห้า สายเลือด พ่อได้ครับผม
แม่นี่ของห้าแสนครับล้านห้าแสน
ล้านห้าแสน
แม่นี่เบิ่มพันล้าน
เบิ่นพันล้านนะครับเด้อตระกูลโอ้ดังครับพี่น้องตระกูลดังนะครับเด้อ
แม่ล้านห้า
อันนี้ล้านห้าแสน เจ็ดหมื่นห้า
แม่นี่ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
แม่นี่เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้านะครับเด้อขวัญรอบตัวนะครับเด้อหน้าหมอท่องครับผมหน้าทางดังคม ตาแต้มแก้มจ้ำมะพร้าวใหญ่เนาะครับประกันทุกอย่างเล็บแข้งเล็บขาดี ครับขอเบอร์โทรนะครับพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
เก้าเก้าสองเก้าครับผม
เก้าเก้าสองเก้าห้อยยังครับผม
หอยเขี้ยนครับผม
อยู่เพื่อ
อยู่ตำบลหัวนาค่ำครับ
โอ้นะครับเนาะ
ย่างตลาดเนี่ยนะครับ
ครับย่างตลาดนะครับเด้อ เมืองนะครับเด้อตัวนี้ห้าหมื่นห้า
ครับผม
โลก
ลูกล้านห้าแสนครับ
ล้านห้าแสนตัวนี้เจ็ดหมื่นห้า
ครับลูกเบิ่มครับ
เบิ่มความสูงหลายเป็นไงครับตัวเบิ่มเนี่ย
ประมาณร้อยยี่สิบห้าแล้วครับ
ร้อยยี่สิบห้านะครับเนาะ ตัวนี้ครับ ซ้ำๆกัน
ครับผมสูสีกันครับ
ครับสูสีกับร้อยยี่สิบห้า
อันนี้ต่ำกว่าเส้นหนึ่งนี่นะครับ
ครับผม ขวัญดีครับผมเมืองแข้งเมืองหน้าเมืองตาเมืองไทยนะครับเด้อ โอ้ยเฮียงกูครับผม ตัวเมียครับตัวเมีย สายเลือด ห้าหมื่นห้ากับเจ็ดหมื่นห้านะครับอันนี้เบิ่มพันล้าน กับขวัญดีนะครับเด้อสีเหล้าสีงามครับขาขาวบอกขาวเงี้ยเนาะ ครับนมสีเต่าหางขัวหางดี ไข่กะหล่ำตัด ไข่บักเน่าตัด
ครับหน้าตัด
เขา
หน้าเขาเปิดดีครับ
เขาเปิดดีเขาสอนคัดนะครับเด้อนี่เขาสอนคัดครับ กับห้าหมื่นห้าเจ็ดหมื่นห้านะครับกิ้งกังสอบถามได้ครับพี่น้อง
ครับผม
สำหรับผู้มักกล้วยงามๆสายพัฒนาเนาะ
ครับ
ครับเอาไปพัฒนาต่อยอดครับผม ขอบคุณมากๆครับผม เปิดได้สวัสดีครับพ่อเปิดไลฟ์ได้ครับพ่อ
ก็อยากหกหมื่นสองครับ
หกหมื่นสองนะครับลูกแม่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่แม่ลูก
ตัวเมีย
เอาแถม
เอ้ยมันคมทำคมเอ่อคมธรรมดาแถมลูกครับแถมลูก
หกหมื่นสองแถมยังครับนี่ แถมลูก
คมธรรมดามาซื้อ
ในในในทองว่างบ่ครับผม
แม่มันงาม ว่างครับว่า ว่าท่านทับเอกในลูกในลูกติดมาลูกแรกลูกแรก
หกหมื่นสองนะครับเนาะ ลูกแรกนะครับเด้อ
ครับผม
ครับลูกแรกท้องว่างอยู่
ท้องว่างอยู่
กับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อเขาวง เขาวงพระจันทร์
วงประจัน
เขากอมเขาอุ้มบาท
เขาเขาเนี่ยเขาอุ้มบาท
ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาครับหกหมื่นสองราคาต่อรองได้ครับเบอร์โทรครับพ่อ
เบอร์โทรก็
ศูนย์แปดแปด ศูนย์แปดแปด
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
สองสองเจ็ดสี่
สองสองเจ็ดสี่ห้อยหยังครับผม
ห้อยเซียนครับ
ห้อยเซียนอยู่
คำใหญ่ครับคำใหญ่
อยู่คำใหญ่
ครับผม
อำเภอใดครับ
ห้วยเม็กครับ
ห้วยเม็ก
อำเภอห้วยเม็ก
หกหมื่นสองครับเบิ่งรอบตัวนะครับเด้อ
ห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับประกันทุกอย่างเนาะ
ประกันครับหกถอนทางดอกน้ำกันเลย
ความสูงร้อยสาม
ร้อยสามสิบเอ็ดขึ้นครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดขึ้น
ร้อย
อันนี้แก่แน่นอนครับผม
ร้อยสามขึ้น
ครับบักเผาใหญ่เนาะ ครับบักเผาใหญ่ครับผม ลูกเมีย ลูกเมียนะครับเด้อลูกตัวเมีย สีเหล้า ครับสี สีเหล้า อันนี้มันลงรถบ่ครับ
รถมากเลย
ตลอกจังหน่อย ครับนมสีเต่าหางปัวดีนะครับเด้อ
ผมก็ขึ้นรถครั้งแรกเลย
หูบ่ครับหูบ่
หูกับบ่เรื่องหูบ่ปานไหน ท่งแขะแต่ว่ากำลังสิหู เพิ่งสิมาฮอดครับ
บายดูดูเนาะ
ไปดูดูเอาที่แรกก็ส่งแขะอยู่
ครับโทษนะพี่น้องเด้อเกษตรกร เอฟ ซี ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้กำลังสิหูแล้วหูแล้ว
ครับผมอยากได้ก็โทรกิ่งกัง ครับผมสีเหล้าดีลูกแล้วก็สีเหล้าดีแม่ก็สีเหล้าดีครับขวัญรอบตัว
แม่งามโพดแม่
ขวัญดีขวัญ ครับขวัญทูลข้าวเปลือกขวัญหาบเงินหาบทอง
อยากตีกันอยู่ว่าถ้าพูดถึงไปพยานนี่ก็ตาม
ขอบคุณมากครับผมโอเคมันๆครับผม
เขาให้ห้าหมื่นกว่า
สี่หมื่นห้าบ่ครับพ่อ
ครับ
ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปด มาตรฐาน
สี่หมื่นห้าราคาต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับต่อรองได้
กับเบิ่งหน้าเบิ่งตานะครับเด้อ
ครับ
ร้อยยี่สิบแปด ต่างดีเง่าดีนะครับเด้อ ไทย กับเบิ่งไทยเขาผม ท้องชักเดือนครับผม
สี่เดือนนะครับสี่เดือนอยู่ดอก
สี่เดือน ก้มโตเนาะ
ครับผมบอกว่าอันเซิงกล้วยบริษัท พวกตัวผสม สมศักดิ์
ผมสัตว์เนาะกับปศุสัตว์มีเบอร์บ่พอ เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสองสี่
หนึ่งหนึ่งสองสี่ห้อยหยังครับผม
ห้อยรัด
ห้อยรัด
สาขาม
จากข้ามนะครับเนาะโทษเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ
ครับ
ราคาจับต้องได้ครับราคาเกษตรกร
เสียได้ต้องได้
ครับ
คุยกันได้
ครับคุยกันได้ต่อรองกันได้ครับผมราคานี้ครับ ผสมเรียบร้อย
ครับเรียบร้อยบ่ได้ไปสมอีกครับ
สองเดือน ผ่าน ครับผม
สี่เดือนครับสี่เดือน
สี่เดือน ครับผมขอบคุณมากครับพ่อ
ครับ